สวัสดีครับ ผมโย่งแอมแชร์ครับ จริงๆแล้วการตกแต่งห้องนะครับสีเนี่ยก็เป็นเรียกว่ามีอิทธิพลสำคัญมากทีเดียวเพราะว่า ด้วยความที่สีเนี่ยมีอิทธิพลกับอารมณ์นะครับการผสมผสานสี ที่มีโทนหลากหลายก็จะให้อารมณ์แตกต่างกันไปรวมทั้งให้มิติที่แตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องมิติของ สายตากว้างคุณยาวคุณสูงหรือว่ามิติทางอารมณ์นะครับเพราะฉะนั้นการเลือกสีผ้าม่านหรือว่าการเลือกลายผ้าม่านเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกแตกต่างกันไป ก็จริงๆเราสามารถใช้ได้หลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชนิดผ้า หรือว่าลวดลายของผ้าหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องสีของผ้าคือ ง่ายๆครับสีที่อ่อน ก็จะทำให้เราดูสว่างมากขึ้นไม่ว่าเป็นเรื่องการแต่งตัวหรือว่าจะเป็นเรื่องการแต่งบ้านนะครับสีที่อ่อนสีที่โทนสว่างเช่นสีครีมสีขาวสีงาช้างสีเหลืองสีตองอ่อนอะไรเงี้ยก็ทำให้มันดูสว่างขึ้นแต่ว่าถ้าตัวบ้านหรือว่าผนังภายในของบ้านเนี่ยเป็นสีอ่อนอยู่แล้วก็ จริงๆก็ไม่ควรเลือกผ้าม่านสีเดียวกับบ้านเพราะว่าหนึ่งเลยมันทำให้รู้สึกเลี่ยน แล้วก็จะทำให้ดูน่าอึดอัด สีของผ้าม่านหรือว่าตัวผ้าม่านเองแล้วเนี่ยก็เรื่องเฟอร์นิเจอร์ก็สำคัญ นะครับคือการเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่ไม่ใหญ่เกินไปนักพอดีกับฟังก์ชันการใช้สอยก็จะทำให้บ้านดูมีมิติที่พอดีกับผู้อยู่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องลวดลายของม่านนะครับการที่ห้องขนาดไม่ใหญ่มากเนี่ยเราสามารถใช้ลวดลายหลอกตาได้เช่นสามารถใช้ลาย pattern ที่มันเป็นรูปทรงเรขาคณิตตามแนวนอนก็ได้ที่มัน ดูกว้างขึ้นนะครับเหมือนเราใส่เสื้อ ลายขวางแล้วทำให้ตัวใหญ่ขึ้นก็เอามาใช้ในการตกแต่งห้องได้เหมือนกันครับแล้วก็ง่ายๆก็คือสีที่โทนสว่างเนี่ยก็จะทำให้บ้านกว้างขึ้นเท่านั้นเองครับ การที่ห้องกว้างเกินไปใช่ไหมครับถ้าอยากให้ แคบลงนี่ง่ายมากเพราะว่า หนึ่งเลยคือเราก็มีอิสระในการตกแต่งห้องมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องผ้าม่านหรือว่าเรื่องเฟอร์นิเจอร์นะครับเราสามารถเอาลูกเล่น ในการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์มาเพิ่มมากขึ้นได้เช่นซื้อเฟอร์นิเจอร์มาเพิ่มอาจจะเป็นโต๊ะตู้หรือว่าอะไรเพิ่มมากขึ้นก็ได้ส่วนผ้าม่านเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับเมื่อกี้ห้องที่แคบเกินไปเนี่ย ก็ใช้โทนสว่างทีนี้เราก็สลับกันเปลี่ยนกันด้วยการใช้โทนสีเข้มขึ้นหรือว่าลวดลายที่มันเยอะขึ้นเราสามารถเป็นลายแบบ เดียวกับวอลเปเปอร์ก็ได้ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ดูเลี่ยนละเราอาจจะมาเล่นเรื่องเฟอร์นิเจอร์แทน แต่ว่าที่สำคัญก็คือสี อย่างที่บอกคือผ้าม่านกับสีผนังห้องไม่ควรเป็นสีเดียวกัน แต่อาจจะเป็นโทนเดียวกันแต่คนละเฉดหรือเฉดเดียวกันแต่คนละโทนก็ได้ ถ้าจะให้ดูเล็กลงก็เพิ่มลวดลาย บนผ้าม่านให้มากขึ้นก็ได้ครับสำหรับบ้านที่มีทางเดินลึกเกินไปเนี่ยปกติ ผมเชื่อว่าปัญหานี้ น่าจะพบเจอได้น้อยในบ้านที่พักอาศัยของปกตินะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเจอในที่คนอยู่กันเยอะสถานที่ราชการหรือว่าโรงพยาบาลมากกว่า ก็สรุปวิธีการเลือกผ้าม่านนะครับให้ดู เปลี่ยนความรู้สึกหรือเปลี่ยนมิติในการมองนะครับ เปลี่ยนมิติของอารมณ์ก็ง่ายมากครับ ถ้าห้องคุณสีอ่อน คุณอยากให้ ดูมีมิติมากขึ้น ก็เลือกผ้าม่านสีเข้มตัดกันไปเลย หรือว่าถ้ามันดูเลี่ยนเกินไปอะไรเงี้ยก็เลือกเฉดสีเดียวกัน แต่ว่าเปลี่ยนโทนให้เข้มขึ้นหรือว่าให้อ่อนลงก็ได้ ก็จะทำให้ดูน่าสนใจมากขึ้น ถ้าห้องแคบเกินไปแล้วอยากให้ดูกว้างก็เลือกผ้าม่านให้สีอ่อนลง หรือถ้าห้องคุณเรียบมากเฟอร์นิเจอร์เรียบมากคุณเป็นคนแบบเรียบๆแล้วรู้สึกเบื่อก็ ง่ายมากก็เลือกผ้าม่านที่ดูมีลวดลายมากขึ้นเท่านั้นเองครับ